สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ มาพบกับบอนสีโปรเคลียร์ตู้นะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> ก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้เอาบอนสีอะไรมาเคลียร์เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งแบบโอนนะครับ ถ้าส่งของแฟลต60 บาทนะครับ ส่งของไปรษณีย์นะครับ 80 บาทนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทาง 80 บาทเหมือนเดิมนะครับเหมาเหมานะครับเนาะ จะกี่ต้นก็ราคานั้นแหละนะครับ จะ1ต้นก็ราคานั้น จะ10ต้นก็ราคานั้นนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาเนาะ มี ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าไม้ราคาดีนะแต่ค่าส่งแพง <laughs> ก็นะทุกท่านมันค่าส่งมันแพงนะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าส่งก็มารับที่สวนได้นะครับ ไม่มีค่าส่งนะจ๊ะสวนอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ค่าส่งก็ตามนั้นแหละนะครับเนาะ ผมก็ส่งตามขนส่งนั่นแหละนะครับ <laughs> จะให้ส่ง จริงๆส่ง ต้นหนึ่งกล่องหนึ่งมันก็แพงนะครับเนาะผมก็เลยเหมาเหมานะครับเหมาเหมาให้นะครับ ค่าส่งก็จริงๆก็เข้าเนื้อผมอยู่นะค่าส่งอ่ะ <laughs> ผมส่งสลิปให้ดูก็น่าจะเห็นนะครับค่าส่งแพงมาก <laughs> มา ต้นแรกเลยนะครับเนาะ นี่ครับมณีล้อมเพชรนะครับมีอยู่กี่ต้นเนี่ย มณีล้อมเพชร5ต้น ใครจะเหมาไปก็ได้นะ5ต้น <laughs> มาเริ่มเลย มณีล้อมเพชรนะครับ มีอยู่5ต้นนะครับ5กระถางเนาะ นี่ครับมณีล้อมเพชรมีอยู่5กระถาง กระถางละ80 บาทนะครับสำหรับมณีล้อมเพชรนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับมณีล้อมเพชรเนาะ เหมาไปเลยก็ได้นะครับมณีล้อมเพชรเนี่ย <laughs> นี่ครับ5กระถาง มณีล้อมเพชรกระถางละ80 บาทนะครับนี่คือกระถางที่1นะครับมณีล้อมเพชร กระถางที่1นี่ครับ มณีล้อมเพชร กระถางที่2ดูครับนี่ สวยครับผม สีแดงๆเนาะ นี่กระถางที่2โอ้ยวันนี้แดดออกแล้วทุกท่าน <laughs> มณีล้อมเพชรกระถางที่3นะครับจะเหมือนเหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันเลยนะครับทั้ง5กระถางนะครับ นี่มณีล้อมเพชร กระถางที่4ครับมณีล้อมเพชรนี่ บางอันก็สกิดด่างมาละนะครับก็เอาไปเลี้ยงโตมาสวยมากมณีล้อมเพชร ต้นละ กระถางละ80 บาทนะครับ นี่กระถางสุดท้ายนะครับ เนี่ยมณีล้อมเพชรเนาะ มีอยู่5กระถางครับมณีล้อมเพชร ต่อไปครับผม นี่ เยี่ยมตะวัน เดี๋ยวขอขยับนี่ก่อน เยี่ยมตะวันมีอยู่4กระถางนะครับ อ่ะนี่ บอนสีเยี่ยมตะวันมีอยู่4กระถางนะครับ เยี่ยมตะวันกระถางละ80 บาทครับผม นี่ กัดสีป้ายสีมาสวยแล้วนะครับเยี่ยมตะวันนี่กระถางที่1นะครับนี่ เป็นบอนป้ายแดงนะครับ เนี่ยบอนป้ายแดงเนาะ เยี่ยมตะวันกระถางที่1มีอยู่4กระถางนะครับ80 บาทกระถางละ80 บาท ต่อไปเยี่ยมตะวัน กระถางที่2ครับนี่ ป้ายแดงมาทุกต้นนะครับ80 บาทครับเยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันกระถางที่3ครับโอ้ยอันนี้ทำไมคอมันเตยๆ <laughs> โดนแดดนะครับเดี๋ยวน้องก็ฟื้นเนาะ นี่ครับ กระถางที่3นะครับเนาะกระถางละ80 บาทเยี่ยมตะวัน ป้ายแดงมาแล้วทุกต้นนะครับ ไปเยี่ยมตะวันกระถางที่4ครับ นี่ครับต้นโตแล้วนะเยี่ยมตะวัน อันนี้ป้ายสวยอะเนาะ ป้ายแดงมาสวยมาก มีอยู่4กระถางนะครับเยี่ยมตะวัน ต่อไปครับขั้นกลางหน่อยครับซับพูนผลครับผม ซับพูนผลเอาไปลุ้นด่างนะครับแต่มันด่างมาแล้วล่ะ เอาไปลุ้นด่างนะครับต้นนี้50 บาทนะครับซับพูนผล ต้นนี้50 บาทครับผม นี่ ซับพูนผลลุ้นด่างนะครับ50 บาท ต่อไปเป็นเทพอักษรานะครับผม มีอยู่3กระถาง มันด่างน้อยทุกท่าน เทพอักษราด่างน้อยครับ มีอยู่3กระถางอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยใบแรกมันด่างมานะ มันก็หลุดด่าง <laughs> แต่มันก็ด่างเนี่ยครับ ด่างนะเทพอักษรา กระถางละ30 บาทนะครับเทพอักษราสิเทพอักษรากระถางละ30 บาทครับ นี่ครับกระถางที่1เทพอักษรากระถางที่2นี่ครับ มันก็ด่างมาแหละแต่มันด่างน้อยนี่ไง30 บาทนะครับนี่มันก็ด่าง ต้องเอาไปลุ้นลูกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เทพอักษรามี3กระถางกระถางละ30 บาท นี่เห็นไหมทุกท่านเนี่ยมันด่างเนี่ย <laughs> ด่างแข้งนะครับเนาะ นี่กระถางละ 30 บาทครับ เทพอักษรา กระบะนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมา กระบะฝั่งนี้บ้างนะครับ กระบะฝั่งนี้บ้าง ก็ขายเยอะอยู่นะวันเนี้ย ต่อไปเป็น เพชรจอมทองนะครับ เดี๋ยวก่อน ขอจับแยกมาก่อนนะครับ เพชรจอมทอง มีอยู่ 3 กระถางนะทุกท่าน กระถางนี้มี2ต้นอ่ะ นี่เพชรจอมทอง มีอยู่3กระถางนะครับ กระถางละ70 บาทนะครับ เพชรจอมทอง กระถางละ70 บาทนะครับ มาเพชรจอมทองต้นที่1กระถางที่1นี่ครับ ช่วงนี้ผมถ่ายตอน เกือบเที่ยงนะครับเนาะน้องก็ อาจจะคอเตยหน่อยเพราะว่า <laughs> แดดแรงนะครับแต่เดี๋ยวน้องก็ฟื้น นี่ครับผม70 บาทครับ เพชรจอมทองกระถางที่1นะครับ ต่อไปเพชรจอมทองกระถางที่2อันนี้เหมือนมี2ต้นนะทุกท่านเนี่ย ปุ๊สุดบุญอยู่ในเนี้ย <laughs> นี่ครับผมกระถางที่2ครับ70 บาท กัดสีชมพูมาแล้วนะครับเพชรจอมทองเนาะ ไม้สีขาวบริสุทธิ์นะครับ เพชรจอมทองกระถางที่3นะครับนี่70 บาทนะครับเพชรจอมทอง ไม้แรอีกตัวหนึ่งอะเนาะตอนนั้นก็ ถือว่าแพงมากนะครับผมซื้อต้นเล็กนิดเดียว1,600 <laughs> ก่อนหน้านี้บอนสีแพงนะครับเนาะ แพงเวอร์แต่ตอนนี้ก็ราคานี้แหละทุกท่านราคาแบบเนี้ยเนาะ เลี้ยงกันสนุกนะครับ60 70 <laughs> แต่ไม้ทำยากๆไม้หน้าสวยๆก็แพงอยู่นะครับช่วงนี้ <laughs> อ่ะต่อไปครับผม ขั้นกลางด้วยศิลานักปราชญ์นะครับมีอยู่ต้นเดียวครับ ก็น่าจะด่างมาแล้วล่ะศิลานักปราชญ์ ด่างมาแล้วนี่ไง ศิลานักปราชญ์ต้นนี้50 บาทนะครับต้นโตมากดู ต้นโตมากทุกท่านดูครับ โหศิลานักปราชญ์ต้นนี้50 บาทเนาะ เอาไปครับผม นี่เอาไปเลี้ยงกันนะครับมีกระถางเดียวศิลานักปราชญ์ ต่อไปเป็น เจ้าสาวครับนี่ เจ้าสาวป้ายสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกท่านดูสิ เจ้าสาวป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับดูนะครับนี่ป้ายชมพูมาแล้วนะครับ เจ้าสาวมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8กระถาง เจ้าสาวกระถางละ70 บาทนะครับ เจ้าสาวเดี๋ยวดูกระถางที่1นะครับนี่ ดูครับสวยงามครับเจ้าสาวเดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อน นี่ ป้ายมาแล้วทุกท่าน ต้นโตเลยเจ้าสาวกระถางที่ 1 70 บาทนะครับ นี่ครับใครจะมาสู่ขอก็มาได้นะครับน้องพร้อมเป็นเจ้าสาวแล้ว <laughs> กระถางที่ 2ครับผม70 บาทป้ายสวยเลย นี่ครับเจ้าสาวเนาะ ป้ายสวยๆครับ70 บาทครับ ต่อไปครับ กระถางที่ 3ครับดูครับใบนี้มีตำหนินะทุกท่านแต่ไม่เป็นไรหรอก แต่ใบนี้ออกมาสวยเลยนะครับเนาะ70 บาทนะครับ หลอดใหม่ก็ใกล้จะออกมาแล้ว70 บาทเจ้าสาว กระถางที่ 3เจ้าสาวกระถางที่ 4ครับดูนี่ ป้ายสวยมาเชียว ป้ายสวยมาเลยเชียว <laughs> นั่นมันอาจารย์ยิ่งศักดิ์ <laughs> นี่ครับเจ้าสาวเนาะ70 บาทนะครับกระถางละ70 บาทต้นกระถางที่ 4เจ้าสาวกระถางที่ 5ครับ นี่ กระถางที่ 5ครับเจ้าสาว นี่ครับต่อไปเจ้าสาวกระถางที่ 6สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใครจะเหมาไปก็เหมา <laughs> เจ้าสาวกระถางที่ 6นะครับ ต่อไปเจ้าสาวกระถางที่ 7ครับนี่ ฟอร์มสวยมาเลย ฟอร์มสวยมาทีเดียวเชียวนี่ครับ70 บาทครับเจ้าสาวเนาะ ต่อไปเจ้าสาวกระถางสุดท้ายครับกระถางที่ 8นี่ ป้ายสวยเลยนะครับเจ้าสาวนี่เป็นบอนสีที่ก้านแข็งแรงนะทุกท่าน ดูต้นอื่นคอเตยนะครับแต่เจ้าสาวนี่ยังชูชันนะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะครับนี่ครับเจ้าสาวมีอยู่8กระถางนะครับกระถางละ70 บาทเนาะ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีโปรเคลียร์ตู้ จะเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วก็จะขายให้ในราคาเบาๆไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเอาละครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ